เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง OYCH ผมโอเว่น วันนี้ผมจะมาแคสเกม Batman Arkham Knight กันนะครับ เป็นเกมเก่าแล้วนะ แต่ผมก็มาเล่นให้ทุกคนดูเหมือนเดิม สำหรับคนที่ถามว่าไอ้ยิมหายไปไหนก็รอแป๊บนึงนะครับ ช่วงนี้จะเห็นแต่ผม ไอ้ยิมมันกำลังหาซื้อการ์ดจอใหม่อะเพื่อมาแคสเกม อีกสักแป๊บ แป๊บนึงก็รอมา2 เดือนแล้ว แปลไม่ค่อยเก่งอันไหนที่ผมแปลได้ผมก็จะแปลนะครับผม ฟันเหลืองมาเลย โจ๊กเกอร์ เผายากเผาเย็น RIP โจ๊กเกอร์ ปิ้ว
This is how it happened.
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยังไง
This is how the Batman died.
นี่คือแบทแมนจะตายยังไง ใช่ป่าวะ
9 months ago, Joker was cremated. I pressed the button and burnt the evil bastard myself.
9 เดือนหลังโจ๊ก เกอร์ ตาย
And then we waited. Gotham braced itself for the inevitable power struggle. But it didn't come. Crime actually fell.
เจ๊เดินอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่กลัวเลยเหรอเจ๊
Deep down, I knew war was coming. I was just waiting for someone to pull the trigger.
เอาว่า officer มาแล้ว officer เดินงานมากินโดนัทปะเนี่ย สวัสดีครับ ฮัลโหล เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ผม officer สวัสดีเจ๊ วันนี้มีอะไรปะ เอ้ย
No problem.
เอาคาปูชิโน่ร้อนไม่ใส่ นม
Oh, thanks, honey.
อะไร อย่ามาแย่งผม
So, what'll it be? The usual?
ก็คาปูชิโน่ร้อนไม่ใส่นมไง
Okay, chicken salad with no
เอ้ยอย่าลืมคาปูชิโน่ร้อนด้วย
dressing.
No, you know what? Make it waffles. With a side of bacon. Don't tell my wife.
Whatever you say, officer.
ครับ
Oh, and if you want some more coffee, just shout.
อะไรนะ ฟังไม่รู้เรื่อง
Next service, waffles with bacon on the side.
จ้ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
Hey, I'm sorry to interrupt your dinner, Officer Owens, but there's a guy smoking over there in the corner booth.
คนสูบบุหรี่ตรงนู้นเหรอ
<sighs> Wait here. I'll have a word.
ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ officer ตลอดเลยโอโด สวัสดีนายเล่นอะไรอ่ะ แบทแมนทำไมไม่เป็นหัวโลนอ่ะ อยากรู้จัง <laughs> ชิบหายไปบูลลี่เขา ฮัลโหล
Excuse me, sir. There's no smoking in here.
ขอโทษ ครับ ไปสูบบุหรี่ข้างนอกด้วย อุ้ยเหี้ย มีแมลงเต็มหมดเลย อี แมลง โอ้โห ซอมบี้ฆ่ากันเองเหรอ ควักปืนออกมา officer แล้วยิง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 มายิงแล้วอยู่ยิงดู ยิงยิงยิงแล้วเดี๋ยวตายเอาบ่เอาบ่ โดนมาโดนมาโดนโดนสักทีโดนสักทีโดนโดนโดน โดน เดี๋ยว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 ไปกูเออเออเออ เออ เออ แล้วเขาก็ไปอย่างสงบ
This demonstration used just 5 ounces of my latest toxin. Tomorrow, this will seem like child's play.
Scarecrow
Gotham, this is your only warning.
ประกาศให้ชาวเมืองอพยพออกไป ไม่งั้นมันจะปล่อยสารพิษ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น officer ทำงานไม่ไหว officer officer สู้เขา officer ไปเลย bus ต่อไปใจเย็นครับทุกคน officer ทำงานไม่ไหว คนแห่ออกนอกกอตแท ม
Scarecrow's threat worked. Yesterday, there were 6.3 million people in Gotham City. Today,
วันนี้
not so many.
ไม่เลย ใครยิงแล้ววะ Officer ตาย <laughs> Officer ไม่นะ
The only people left on the streets are the sorts who enjoy the chaos.
เพนกวินกับทูเฟส
No. Criminals. And worse. Not enough good people left to stop them.
ทูเฟสมันไม่คิดจะเปลี่ยนเสื้อผ้าจริงดิ โอ้โห โอ้โห เอาใหญ่เอาใหญ่ มันถีบทำไมอะไม่เจ็บเหรอ
It took just 24 hours for us to lose control of the city.
พวกมันควบคุมกอตแทมแล้ว
Tonight, Gotham's relying on one man to save us all.
มีผู้เดียวเท่านั้นที่จะ save ก็อตแทมได้ นั่นก็คืออัศวินรัตติกาลผู้นี้นี่เอง ใช่ป่าวะ สูไม่เห็นหน้าหล่อๆของพี่แบทเนี่ยเออ โอ้ย อัศวินรัตติกาลมาแล้ว
I didn't think Scarecrow had what it takes to pull this off. He proved us all wrong.
ปึ๊บ แบทแมนเหินเวหา แบทแมนเหินเวหา แบทแมนกำลังไปตามสัญญาณสัญนอล
I hear there's some nutcase going around, nailing people to walls.
ใครรอเราอยู่นะ ผมมาแล้ว ฮัลโหล
I'm just glad you made it out okay.
อย่างจะโอเค
Sorry, I've got to go.
แค่นี้ก่อนนะ
Stay safe, Barbara.
บาบาร่าหวังว่าลูกจะปลอดภัย
You still know how to make an entrance.
เรื่องการอพยพ เป็นไงบ้าง
How's the evacuation going?
Last bus crossed the city limits an hour ago.
รถบรรทุกคัน สุดท้ายออกนอกเมือง ตาม limit ของ
I'm just glad my little girl got out when she did. Now the real work begins.
อะไรวะเนี่ย
Any lead on Scarecrow?
ทางตำรวจมีเบาะแสอะไรบ้าง
We were tracking an unknown military vehicle speeding through Chinatown.
ล่าสุดมา อยู่ที่ไชน่า
It's the only lead we've had all night, but they gave us the slip.
ทาวน์ ตอนนี้ผมเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจน้อย
With the evacuation, I just don't have the manpower left in the city.
มาก
If you find it, tell your men not to engage.
บอกทุกคน ถอนตัวจากพวกมันซะเดี๋ยวผมจัดการเอง
I'll deal with it.
Do you really think Scarecrow's crazy enough to detonate a chemical weapon in Gotham?
คุณคิดว่า เจ้าสแกร์โคมันคิดจะ ระเบิดเมืองนี้ด้วยระเบิด เคมีของมัน
I won't let that happen, Jim.
จริงเหรอ ผมไม่อยาก ให้มันเกิดขึ้นแบบนี้
In case you need to reach me,
แน่นอนจิม เชื่อ มือผม
it's going to be a long night.
All units, we've got a 1033 in Sector 2. Missing patrol car. Unit 247. Suspected officer down.
Hey, Batman.
เฮ้ยแบทแมนอยู่เปล่าอ้าว
Every damn time.
วันที่แย่จริง
Oracle, I need the location of Unit 247.
Already working on it.
ต้องการ location
How's my dad doing?
He's holding up.
Somehow he always does. Okay, I'm sending through the squad car's location. Be careful.
ฉันจะส่งไปให้ รักษาตัวเองไว้
Not looking good out there.
รักษาตัวเองด้วยโอเคครับผม ทางไหนวะ นู่น ไปตามสัญญาณสัญญาณสินะ
You hear about Riddler? He's gone crazy. Crazier than usual, anyway.
ผมมาแล้ว
No, please. This ain't your city anymore.
เฮ้ย ทำอะไร officer วะเฮ้ย ต่อยแม่งเลย อย่ารังแก officer อีกพวกลูกกระจอกเอ๋ยเป็นได้แค่ตัวประกอบแล้วพวกมึงอ่ะ อี อะไร เอาเบ้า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  ใครอีกใครอีก มานี่มา อ้าว จบแล้วเหรอ <laughs> ไปเลย ครับ
You're safe.
Thanks, Batman.
คุณปลอดภัยแล้ว ขอบคุณแบทแมน
I thought they were gonna kill me.
หลบแบทแมน มันจะชนแบทแมนผู้นี้เหรอ
The city's overrun. We don't stand a chance.
Stay here. I'll send someone to pick you up.
อยู่นี่ ผมจะส่งคนมาช่วยคุณจะทำอะไร
What are you doing?
Evening the odds.
เดี๋ยวก็รู้เอง ไปเลย กูเนี่ยเดี๋ยวก็รู้เอง แบทโมบิล
Oracle, I need to track that military vehicle.
A squad car has picked up the pursuit. I'm relaying its location now.
อืม อืม ทำล่า
Call off your men, Jim.
อะไรอะไร
Golf Oscar 5-6, this is Commissioner Gordon.
วะไอ้รถเมื่อ กี้ที่มันมายิงเรา
I'm calling off the pursuit. It's too dangerous.
Sir, we're right here. We can take these bastards.
เฮ้ยหยุดแบทแมนมาแล้วเอ้ย
What the? They just fired an RPG at us! Who the hell are these guys?
เอ้ย
5-6, pull back now. That's an order.
อุ้ยมันยิ
Let Batman deal with this.
งรถ officer แตก
5-6 has taken a direct hit from an RPG.
เฮ้ย อุ้ย
They're gone, sir.
เอาบ่ฮะ
Damn.
เอาบ่ฮะ
Please, Batman, you've got to stop them. Don't worry, Jim. He's mine.
ไม่ต้องห่วงจิม มันอยู่กับผมแล้ว หลบได้เว้ย เอาไปแดกเอาไปแดก โดนได้ไงวะ
That takes care of the vehicle.
คนอีกรอบ
I need to interrogate the driver and find out what he knows.
มันอยู่ไหนวะ อ๋อ เอ้ยไปไหนเฮ้ย ต่อยต่อยต่อย เฮ้ย มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมที่ชนกูเมื่อกี้แหละ
Where's Scarecrow?
สแกร์โครอยู่ที่ไหน ไปเว้ย ทำไมมันปืนเหมือนแบทแมนเลยวะ
Where is he?
เขาอยู่ไหน
I got nothing to say to you, Batman.
Talk, or I'll crush every bone in your body.
ออกมา งั้นเดี๋ยวหักกระดูกข้อมือซะเลย
Okay. He's working out of a penthouse in Chinatown. I swear that's all I know.
เขาอยู่ไชน่าทาวน์ นั่นทั้งหมดที่ฉันรู้
If you're lying, I'll break the other one.
ถ้าแกโกหกฉัน จะ
The other what?
อะไรวะแปลไม่ทันเว้ย ฮัลโหลอันเฟดอ้าวไม่ใช่
Oracle, check the chemical analysis I've just uploaded.
Sure. Is this what I think it is?
Scarecrow's new toxin. An uncontaminated sample.
กราโคมีพิษตัวใหม่
You're not kidding. I'll prepare a full chemical breakdown on the Bat computer. What are you going to do?
แบทคอมพิวเตอร์โอ้โหตั้งชื่อ ให้สักที
Scarecrow's got a safe house nearby. I'm going to pay him a visit.
Let's hope this is the break we've been waiting for.
โอเค ไปที่ต่อไป
This is the place.
ผล
I should check the penthouse.
ขวางทางแบทแมนขวางทางแบทแมนทำไม โอ้โหขึ้นยากแท้เนาะ
Do your worst. The boredom is killing me.
เฮ้ย Poison Ivy เหรอ
Don't worry. You'll get what okay.
Take down ฮึ บ
I can't say I'm surprised.
แบทแมนมาแล้วแบทแมนมาช่วยแล้ว
You should really review your security.
ใครมัน จับ มาวะ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์แมตแรง
I've seen trees with faster reflexes.
มันต่อยแบทแมนได้ยังไง สไลด์สักหนึ่งทีเคาน์เตอร์สักหนึ่งที อัดสัก หนึ่งที
Something tells me this wasn't part of the plan.
หมดยัง หมดเลยใช่ป่ะ
Well, that's made things a little more interesting.
ว้าวแบทแมนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
Sir, Batman, here.
แบทแมนมาอยู่ที่นี่ครับ
Were you expecting to find me, Batman? I'm afraid I must disappoint you. Take a look at the chamber. I want you to know the fear that is coming.
แต่กูไม่ค่อยอยากเจอมึงเท่าไหร่อะ
Listen up, Bat Freak. We're walking out of here, nice and slow. Try anything stupid, I'll blow her brains out.
Charming. But only one of us is getting out of this cell.
No!
ไม่ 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 ไม่ยิงใครอ่ะ อ้าวหลนตัวเองเหรอ แตก กระจกก็แตกละ
Nothing like a little natural immunity.
เปิดประตูเป็นเหรอ อ๋อเปิดเป็นเฉยเปิดเป็นก็บ้าแล้ว อือหือ
What are you doing here?
นายมาทำอะไรที่นี่แบทแมน
Why did Scarecrow lock you up?
ทำไมพวกสแกร์โคต้องจับตัวเธอไว้
No hello.
มันคิดจะทักไม่คิดจะทักทายกันก่อน เลยไง
Tell me.
บอกมา
And what if I don't want to?
Then I burn every plant in Gotham.
เดี๋ยวเผาต้นไม้ทิ้งหมดก็แทมหรอก
It started with a meeting.
ตอนแรกมันคิดจะมาพบ
What meeting?
ไปแล้วมากมาย
Everyone was there. Penguin, Two-Face, Riddler,
เพนกวินเ ฟส ใครบ้าง วะ
even poor Harley.
ฮาร์รี่ก็ อยู่
Scarecrow said he had a plan.
สแกร์โคประกาศว่ามันมีแผนเด็ดที่จะถล่มก็อตแธ
That together we could take you out,
มและยึดเมืองมาเป็นของเรา
and Gotham would be ours.
Over my dead body.
ข้ามศพตูไปก่อนเถอะ
I believe that was the idea.
ใช่ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แล้ว พอฉันมาถึงก็ถูก
I told him that I wasn't interested in his pathetic human games,
จับ ขังอย่างที่เห็นนี่แหละ ก็ รู้ว่าสารพิษอะไรของมันทำอะไรฉันไม่
and when I came to, I was locked up in that room.
ได้ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ว่ามั้ย
It's such a shame that his vile toxin has no effect on me.
อะไรวะ
Nature always wins.
ธรรมชาติชนะ เดี๋ยว ชนะอะไรวะเนี่ย กูไปแล้ว
Will he ever learn?
แบทแมนอยู่ นี่กว่า
You're coming with me.
เธอต้องมากับฉัน
You only had to ask.
ก็มีอยู่คำตอบเดียวนะ
What's wrong?
มีอะไร รถถังมา
Go, go, go! We got the target, sir. He's cornered. Don't move!
อย่าขยับ
Confirmed, it's Batman.
confirm ครับแบทแมน
Sir, that tank they have backing them up is unmanned.
อันเฟรด
Good.
ที
I thought this would be tough.
มานี่แบทโมบิลลูกพ่อ โอ้โห
60 millimeter cannon operational.
หญิงให้หมด
Riot suppressor engaged.
สุดจ้านี่ สู้แบทโมบิลได้เหรอ
Batman, I've spotted 6 more unmanned tanks moving through Chinatown. They'll be there any second.
พบศัตรูครับ อยู่ไชน่าทาวน์ ขยับรถแป๊บนึง มันขวาง มันขวาง <laughs> มันขวาง ใครมันจะมากล้าสู้กับแบทโมบิลวะอ๋อเนี่ยละ เฮ้ย เฮ้ยหลบได้ เล็งแป๊บหนึ่งเล็งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเล็งแป๊บหนึ่งนะครับ เล็ง เฮ้ยโอ้โหเฉียดหน้า อย่ายิงมั่วซั่วดี อย่ายิงมั่วซั่วดีเฮ้ยไม่ตายด้วย ออกมาตายแล้ว อย่ายิงมั่วซั่วเข้าใจบอ รับ Batman แบบ
We need to leave.
The master of understatement as ever.
พวกเราต้องไป
Oracle, I need to know where those tanks are coming from.
I'm tracking several transport helicopters moving into the city. There are more on the way.
Activate the Batmobile weapon diagnostics. It's time to go to war.
ต้องการอัปเกรดแบทโมบิลถึงเวลาแห่งสงครามแล้วไป เฮ้ยโอ้ยเลย
Gotham royalty. He got the accent at school. If it's
Simulation activated.
Weapon energy systems diagnostic test online.
train เหรอ จะ train Batman คนนี้เหรอ
Destroy targets to charge up weapon
stage 1 ทำลาย
and activate missile
ให้หมดแล้วอัปเกรด missile นั่นเหรออ๋อง่ายๆ จะเอาให้ตายต้องเล็งที่หัว
Missile barrage level 1 ready.
ยิง missile ออกไป
Diagnostic stage complete.
โอเค complete แล้ว
Charge the missile barrage to level 2 to destroy up to 4 targets at once.
ทำลายด้วย missile ล็อกเป้า4ตัวให้ตายพร้อมกันโอเค ต้องเก็บ stage ให้มันเป็นสีเขียว ลำ ตัว อีก2ตัวอ้าวไม่ตายอีก2ตัวอีก 3 ตัว
Missile barrage level 2 ready.
นี่แล้วก็ล็อกอย่างอัตโนมัติ
Diagnostic stage complete. Stage 3.
The
Taking damage depletes weapon energy.
พวกมันจะขยับได้แล้วก็ต้องทำลายหมดภายใน4 ตัวพร้อมกัน
Charge up missile barrage to level 2 and destroy 4 active targets to complete diagnostic test.
ง่ายๆ เฮ้ยมาแล้ว อุ๊ยหลบได้หลบได้ เฮ้ยเกือบตาย นี่
Missile barrage level 2 ready.
ไปแดกซะหน่อยมา เก็บหมดครับผม
Simulation complete.
อัป เกรดแมท
Batman, I'm seeing a transport deploying more tanks at Panessa Studios.
โมบิล
I've warned GCPD to pull their men off the streets.
คอมพีท ปะไปไหนต่อ
I'm heading there now.
Come in, all units. This is Commissioner Gordon. We have numerous hostile tanks deployed across the city. Gotham is under attack. I want everyone off the streets and back to GCPD. We're not equipped to deal with what's out there.
อุ้ย โอ้ยชนเต็มๆไม่ทันได้ตารางตัวเฉยเชี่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 ยล็อกเป้ายิงปุ่ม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 อืมอืมอืมเดี๋ยวต้องเก็บอันตีให้ครบชิบหายแล้วต้องเก็บอันตีให้ครบอืมอืมแตกละเอียดแตกละเอียดแตกละเอียดหมดยังวะ
Thank God there's no one who is.
หมดละ
Jim, tell your men they can resume their patrols.
ไหนครับ
Good to have you here, Batman. Bring her down to the lockup on the lower level.
ทำงานดีแบท แมน ลงมาชั้นล่างสุดเลยแปะสักต้นหน่อยดิทำสักต้นนะ <laughs> มาละเฮ้ยอยู่เงียบๆอ๋อเปิดก่อนกูได้เปรียบนะ
Any progress with the fear toxin analysis?
It's gonna take a little while longer. Drop by the clock tower when you're ready, and I'll show you what I've got so far.
Who taught you to drive?
คุยใครคนขับรถคุยกับใครอยู่บนรถเมื่อกี้พูดว่าอะไรเมื่อกี้สวัสดีเจ๊เจ๊อยู่ต้องอยู่ในนี้แหละเดินไปผ้าคลุมสั่น
Scarecrow's gonna break you, Batman.
แคโครจะมาเตะตูด
Honestly,
แกแบทแมน
why do you even bother with these meat sacks?
Civil unrest? There's a war on the streets. We don't have the manpower or the equipment.
Well, look who it is.
ว่าดีดูสิใครมา
Ivy. Well, that's one less thing to worry about.
Is the isolation chamber ready?
ไอวี่นี่เอง
Glad you're putting it to good use.
ที่ผมมีห้องขังให้เขาอยู่
Oh good, another cell.
โอ้พระเจ้าเซลล์อื่นเซลล์อื่นนี่หมายถึงอะไรวะอ๋อไม่ใช่พืชถ้าเหงาเดี๋ยวพี่เข้าไปอยู่ด้วยนะจ๊ะ
You feel safer
จ้ะอยู่นั้นไปก่อนนะ
Reality of the situation is this.
ฮัลโหล ผมขอดูด้วยดิทำอะไรอยู่อะ
We no longer have control of the city. Nobody's coming to help us.
อะไรบ้างอะ
And the scum out there on the streets will do everything in their power to make sure.
ไปหาจิมดีกว่า
Not a whole lot I can do about that.
จิ มเขาไม่ให้ผมดูด้วย อะ
Why don't they bill me when it's over? Screw you. Damn bureaucrats. We're on our own.
We can handle it, Jim. What's the latest?
We've got incidents cropping up all over the city. Cash, give us a rundown.
All right, let's see.
ดีจริง alright ดูกัน
First up, we've lost contact with the fire crew from Station 17. We've got their last known coordinates, but they're not going to survive out there on their own for long.
Mission in action Sing in action
Then there's this. It's a strange one.
อ๋อ ตนไม่ต้องเก่ง
Body turned up.
อ๋ออันนี้คือ quest รอง
We didn't have long to look before the evacuation, but the forensics boys seem freaked out.
quest รองที่เรา อยากให้เราไปทำแต่เราไม่ทำหรอกนะ เรา จะมุ่งแต่ quest หลักไปเรื่อยๆ
Real nasty. Also, we've had several sightings of the Riddler creeping around the train yard.
ไอ้คุณเหมือน question mark อ๋อ ไอ้ตัวนั้น นี่
Knowing that guy,
ไอ้ตัวร้าย ไอ้
he's got to be up to no good.
ชื่อว่าอะไรสัก อย่างของแบทแมนอะใส่เสื้อเขียวๆ
Look, I know you're busy, but anything you can do to help is going to save lives.
Don't worry, Jim. I have someone working a lead on Scarecrow.
ไม่เป็นไร จิม
I'll see what I can do.
ผมมีงานต้องทำกับสแกร์โครเดี๋ยวมาช่วยนะ
Good to hear. I've got a skeleton crew
มาดูแป๊บหนึ่งนี่ไงภารกิจเสริม นี่คือของไอตัว question mark เอาสแกร์โครก่อน
searching Gotham.
I'll look into these later. Scarecrow's the priority.
เฮ้ย
Good luck out there, Batman.
โชคดีแบทแมน
Fernandez, it's Gordon. Give me an update. Okay. After you finish searching the docks, I want you to link up with Michaels and work your way back along the East River.
เมื่อไหร่จะรำคาญกูวะเนี่ยเปิดประตูดีๆไม่ชอบ
This thing's had a serious upgrade. Air support saw it turn into some kind of tank.
เฮ้ย ทำไรแล้วตัว
Nice.
ไป
Don't get too close.
Good evening, Mr. Wayne. I hope the car is performing to your high expectations.
บาย ชนอีกสักรอบเป็นไรไป
Actually, Lucius, she's a little sluggish.
I had a feeling you'd say something like that. Give me a few moments, and I'll bring the afterburner function online.
Thanks, Lucius.
เฮ้ยพวกวายร้ายเหรอ
It was good of you to remind.
คนช็อตให้
You want to thank me, Mr.
หมด
Wayne?
ขวางอะไร อะขวางเหรอขวางเหรอ
Try not to the road. I should have some more upgrades ready soon.
Remnants of Gotham, I have messages for you all. To the vandals who stayed behind to pick the still warm
อ่าเลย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 
Gotham's bones, have your fun. You are under my protection. To the cowards lurking behind the police department's walls, you will not be spared.
อืม
And to Batman, I have already won.
Batman Homecoming
Emptied your city with a vial of toxin and a few threatening words.
มาละ
That's how little the safety you provided was worth.
สแกนอ๋อ เปิดห้อง
And when the dawn comes, when Gotham rises
พูดมากจังสแกโคร
and I turn my gaze
Identity confirmed.
สวยจริงๆ ขอมองลับๆแบบ
Do I come in the Batcave, start messing with all your stuff?
คุณจะ ให้ ฉันกลับไปฆ่าค้างคาวเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเปล่า
You've managed to reduce the compound to its core elements.
เธอ ตรวจสอบ สสารเล็กน้อยพวกนี้ไปแหละ
But there's nothing in there that we can trace.
แต่ร่องรอยที่ขุดหามันก็มี เท่านี้แหละนะ
What if we've been looking at this the wrong way?
ทำไมมองข้าม จุดตรงนี้ไปล่ะปฏิกิริยาทางเคมีได้แสดงออก
Instead of searching for the toxin, what if we focus on the manufacturing process?
ทำให้เห็นถึงลักษณะของมันได้ชัดเจน
Why didn't I see this?
ศัพท์วิทยาศาสตร์สัส
The reaction emits a unique radiation spike.
Run a scan of the city for this energy signature.
ๆใช้เวลาค้นหาสักชั่วโมงนะ
It'll show where Scarecrow is creating his fear toxin.
เราไม่มีเวลามากขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวกูไป
It'll take a few hours to bring the satellites into position.
หาเอง
We don't have enough time. I'll repurpose the antenna at the movie studios.
Bruce,
บรูซ
I spoke to Dad.
ฉันว่าฉันจะบอกความจริงกับพ่อ
I hate lying to him.
ฉันเกลียดการโกหก
He'd kill me if he knew I was still in the city.
ถ้าเขารู้ ว่าฉันยังทำงานอยู่เขาฆ่าฉันแน่
He still blames himself for this.
เพราะทุก วันนี้พ่อก็ยังยกโทษให้ตัว เองไม่ได้เลยเรื่องขาของฉันเนี่ย
We'll stop Scarecrow.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหยุดสแกร์โครก่อน อ่ะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมแปลผิดขอแปลมั่วๆซั่วๆก็ขออภัยด้วยนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกัน